กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะก่อนที่จะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องราวของกรรมย้ำคุณผู้ชมก่อนเลยดีกว่าใครที่อยากจะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส
ครับ
เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นหรือว่าอยากจะลุ้นกันนะคะที่จะเป็นผู้โชคดี ซึ่งวันนี้ก็อาจารย์ก็จะมอบนะคะวัตถุมงคลให้ด้วยนะจากจากวัดวัดเขาน้อยนะคะซึ่งเมื่อวันเมื่อวันก่อนก็ได้เดินทางไป
ครับ
เพื่อที่จะให้พระเกจิอาจารย์ทางสายสุพรรณบุรีได้มีการทำพิธีด้วย
ครับ พระอาจารย์พยนต์นะฮะคือมี
อ้าวนี่เลย
คือมีด้านเมตตานะครับเมตตามหานิยม
พระท่ากระดานใช่ไหมคะอาจารย์พระท่ากระดานนะคะก็ส่ง
ใช่พระธิการพยนต์
เอส เอ็ม เอส นะเข้ามาร่วมลุ้นกันนะคะซึ่งจะมีเพียงแค่สามท่านเท่านั้นรวมไปถึงใครอยากจะนำรายชื่อเข้าร่วมพิธีนะเราจะรวบรวมนับตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงประมาณต้นเดือนธันวาคมค่ะเพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ห้าธันวาคมนี้เองฉะนั้นก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพิมพ์ เอช เจ ชื่อนามสกุลนะคะวันเดือนปีเกิดคำถามแล้วก็รวมไปถึงจังหวัดนะส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นั่นเอง
พร้อมแล้วครับ
แต่ตอนนี้เรื่องราวของกรรมนะคะอาจารย์
พร้อมแล้วเรื่องกรรมจะตอบ S ก่อนแล้ว
<laughs> กรรม
คืออาจารย์เนี่ยเวลาเห็นนะใช่ไหมเธอเริ่ม เอส เอ็ม เอสมาเนี่ยคุณพรชัยขึ้นมาแล้วมาทักทาย
คิดถึงใช่ไหมคะอาจารย์คิดถึงเอสเอ็ม เอสเลย
เอส เอ็ม เอส แรกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ตอบให้
อ่า ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรื่องราวของกรรมก่อนกรรมที่ทำให้เกิดอันตรายบ้างล่ะเวลาไปไหนมาไหนแล้วก็วิธีทุเลาเบาบางกรรมเป็นอย่างไรฟังจากอาจารย์เลยค่ะ
ตอนนี้ ใช่ ครับ ครับ เชิญครับ ในสภาวะกรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าอุบัติเหตุทางภายนอกภายในนะทางรถลานะทางถ้าทางอากาศอากาศนะฮะการเดินทางทางอากาศหรือแม้แต่การเดินทางทางน้ำนะฮะสิ่งต่างๆนี้เขาเชื่อว่านะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าไม่แคล้วคลาดจากพยานอันตรายหรือว่ามีเหตุเกิดขึ้นเพราะว่าอดีตชาตินะเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะฮะทำสิ่งต่างๆโดยที่ว่าจิตเจตนาแล้วให้ผู้อื่นเดือดร้อนไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไปกลั่นแกล้งเขานะก็เหมือนกับตีงูให้กากินนะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมีแต่สิ่งร้ายสิ่งเสียเกิดขึ้นในชีวิตกรรมพวกนี้ก็จะทำให้ทุรนทุรายนะให้ภพภูมิตัวเองเนี่ยเหนื่อยยากลำบากจิตลำบากใจป่วยเจ็บบ่อยๆรวมถึงในอดีตชาติไม่ช่วยเหลือยังซ้ำเติมสมน้ำหน้าเห็นคนป่วยเห็นคนจะตีกันทะเลาะกันนะหรือแม้แต่คนเขาจะฆ่าจะแกล้งกันก็ไปนะเอาเชียร์เขาเอาเฮ้เฮ้ดีดีดีตีกันเลยตีกันเลยไปส่งเสริมยุยงส่งเสริมนะฮะรวมทั้งไอ้สาปแช่งเขาเขาทำดีก็ไปด่าเขาเขาปฏิบัติธรรมก็ไปดูถูกดูแคลนเขานะสมน้ำหน้าซ้ำเติมจนเขาที่สุดเขาก็อยู่ไม่ได้เขามีแรงอาฆาตเกิดขึ้นมานั่นแหละฮะและรวมถึงจิตใจนะครับอาฆาตพยาบาทคอยคิดแข่งผู้อื่นตลอดบางครั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้นะฮะบอกขัดแย้งกันก็ยิงกันตายหรือแม้แต่คนรักนะฮะรักกันอยู่ดีๆไปสารแนจังนะครับให้เกิดขึ้นในชีวิตด้วยการเข็นฆ่าความรู้สึกนึกคิดที่ดีๆออกไปเอาความรู้สึกนึกคิดที่ดีๆเนี่ยฮะให้เขาละลายออกไปเอาความรู้สึกนึกคิดที่คิดร้ายใส่แทนนะยุยงจิตใจอาฆาตนะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเหมือนมีศัตรูร้ายอยู่ใกล้ตัวเหมือนมียุงร้ายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คอยดูดคอยกินเอาสิ่งไม่ดีเข้าตัวเองนั่นแหละฮะเพราะในอดีตจิตไม่ดี รวมถึงคนที่ทำแท้งทำแท้งนี่เจตนาเจตนาด้วยนะการส่งเสริมยุยงส่งเสริมเขาหรือว่าทำให้เขาแท้งหรือทำแท้งด้วยตัวเองหรือแม้แต่ตัวเองเนี่ยฆ่าคนฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์ใหญ่แล้วตัวเองมีจิตนะตรงนั้นอย่างต่อเนื่องทำต่อเนื่องไม่เคยละเว้นกรรมนั้นก็เลยทำให้ไม่ให้เขาฆ่าจากอันตรายคือเจอไหนก็จะเจออุบัติเหตุบ้างอันตรายจะเกิดขึ้นคนปล้นสะดม
ค่ะ
แรงฆ่าหรือแม้แต่รถยนต์เขาวิ่งดีๆแข่งมาด้วยความเร็วปรากฏว่าชนตู้มา
มาชน อา
นะฮะขายขายเหนียวไก่อยู่รถก็ชนมาร้านค้า
อืม
นะฮะก็เจ็บตัว
ก็กลายเป็นอา เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันคิด
นะใช่ไหม คือเป็นใช่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่พอคิดแล้วนะวางแผนแล้วนะแต่กรรมตรงนั้นพอถึงเวลาไม่ได้บอกนะว่าจะมาวันไหนใช่ไหมครับ
อา ค่ะใช่
แต่ก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไงอ่ะถ้าเราสำรวมระวังอยากให้สภาวะกรรมนั้นลุล่วงเบาบางลงมีวิธีนะอันนี้คือสร้างประตูวัดนะฮะประตูโบสถ์หรือหลังหรือวิหารต่างๆนะเนี่ยเนี่ยอย่างที่วัดบ้านดงเนี่ยกำลังจะเสร็จท่านก็ไปทำบุญได้หรือวัดอื่นก็ตามนะที่นี่สมมุติให้ฟังนะยกตัวอย่างให้เห็นและต้องมีหิริโอตปะคือให้ละอายแก่บาปทั้งปวงที่เกิดขึ้นบาปเนี่ยเวลาจิตมันเกิดอกุศลในจิตแล้วก็จะเป็นสิ่งเศร้าหมองในจิตใจไม่อยากทำบุญสร้างกุศลพยายามทำให้ละอายนะมีความละอายกับบาปที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสวดมนต์ภาวนานะฮะสวดมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะให้บูชาสักการะพระคาถานะให้เป็นมงคลรวมถึงนะให้เกิดวันไหนเนี่ยก็ให้สวดพระคาถาป้องกันภัยเพื่อป้องกันภัยแล้วนะสร้างพระอย่างสร้างผู้บริหารแล้วก็แผ่กุศลเมตตาบ่อยๆไม่ว่าจะทำบุญในวันเกิดทำบุญในวันสำคัญในวันศาสนาในวันแห่งชาติทั้งหลายทั้งปวงนะวันที่ดีๆที่เรารู้สึกว่าอยากทำบุญสร้างกุศลเราก็ควรจะอุทิศกุศลอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องบุญเนี้ยเวลาทำมากนะก็จะเป็นคุรุกรรมที่ดีจะส่งผลให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงนะฮะพ้นจากภัยพานอันตรายทั้งหลายแคล้วคลาดบางคนก็บอกว่าเอ๊ะใส่พระแล้วแคล้วคลาดพระนี่คือมีสติที่ดีคิดดีกระทำดีแล้วเนี่ยสิ่งต่างเจ้ากรรมนายเวรก็จะโอโหสิให้กรรมนั้นก็จะเกิดขึ้นบ้างแต่ก็น้อยลงแทนที่จะลดทนตัวเรานะแทนที่จะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆก็กลายเป็นนะหกล้มเล็กๆเสียเงินเสียทองเพราะว่าการหยิบยืมแค่นั้นเองนั่นแหละฮะกรรมทุเราได้นะถ้าเราคิดดีกระทำดีแล้วก็มีกุศลจิตแล้วก็แบ่งปันให้กับภพภูมิต่างๆเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงยิ่งดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม เนี่ยแหละค่ะนะ ก็เป็นในส่วนของเหตุที่เกิดขึ้น
ฮะ ครับ
รวมไปถึงก็อาจจะมีวิธีทุเลาเบาบางกรรมได้ แต่อย่างที่อาจารย์บอกทุกครั้ง
ครับ
กรรมนี่คงไม่สามารถไปแก้หรือว่าทำให้มันหายไปได้เลย
ครับ
มันต้องใช้เวลา
หลากหลายคนนะเมื่อกี้ส่งวันเดือนปีเกิดมาด้วยขอบคุณมากนะฮะต้องมีนะฮะอย่างน้อยส่งมาบ้างผมใส่ใจนะทุก เอส เอ็ม เอส นะจะมองว่านะอย่างเหมือนพิธีกรรมเหมือนกันต้องให้ครบละเอียดนะถ้าใครมีโอกาสก็ส่งวันเดือนปีเกิดเอ่อวันเดือนปีเกิดมาด้วยนะครับพ่อแม่นะบิดามารดาและครูอาจารย์นะครับ
อืม จ้ะ อืม นะ แต่ว่าถ้าเกิดบางท่านอาจจะเผลอไม่ได้ส่งมาก็ทุก เอส เอ็ม เอส อาจารย์ก็เก็บ
คือเก็บอยู่แล้วแหละฮะแต่ก็อยากให้ละเอียดนะฮะเข้มข้นครับ
เข้าร่วมพิธีอยู่ดี เข้มข้นหน่อยอืมนะ เอาล่ะ ตอนนี้มาที่ เอส เอ็ม เอส กันดีกว่า ใครมีคำถามเรื่องราวของกรรมเองก็ตามส่งเข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์กันได้นะ คุณสุภาพร
ครับ
เป็นทุกข์เรื่องหนี้ค่ะ ถามว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า มีกรรมอะไร
มีกรรมเพราะสร้างหนี้ไว้เยอะ
อืม
ก็ว่าหนี้เนี่ยเป็นทุกข์ที่สุดในโลกนะฮะแต่เมื่อเราจะทุเลาสภาวะกรรมที่เกิดขึ้นเราควรจะนะให้สร้างวิหารสร้างวัดนะฮะทาสีโบสถ์ก็ดีแล้วสภาวะหนี้จะหายไหมมันไม่หายหรอกแต่เพียงแต่ว่ามันยกระดับจิตเป็นกุศลสูงขึ้นเจ้ากรรมนายเวรก็จะทุเลาเบาบางในสภาวะการจองจำหนี้เก่าของเดิมได้บ้างจะได้มีทางออกกับชีวิตมากขึ้นนะครับอย่างนั้นเลยสุภาพรหลายเซนครับ
ภาพร คุณผู้ชมที่จะนำรายชื่อเข้าร่วมพิธีร่วมกันเนาะอย่าลืมส่งวันเดือนปีเกิดกำกับเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ ฮะ นี่แหละครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณเกรียงศักดิ์ชีวิตลำบากมาก
ครับ
งานและเงินก็ไม่มีนะ มีกรรมอะไร
ชีวิตลำบากมากคุณเกียงศักดิ์คนที่จะมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็การงานไม่คล่องไม่ไม่รู้เรื่องเพราะว่าเรานะปรามาสนะปรามาสล่วงเกินให้กับปิยชนผู้มีพระคุณทั้งหลายหรือแม้แต่คนที่เรานะเคารพสักการะแล้วเราไปละเมิดด้วยจิตใจที่คิดลบเขาทั้งๆที่เขาเป็นผู้มีแต่ให้ตลอดฉะนั้นเหมือนเนรคุณคนเหมือนอกตัญญูคนมาก่อนฉะนั้นแล้วผมไม่ได้ว่าคุณนะแต่สภาวะกรรมมันเกิดขึ้นในอดีตแล้วทำยังไงดีสำรวมระวังและเคารพบูชาบุคคลที่ควรบูชารวมถึงให้คุณมีโอกาสสร้างตลับตำราหนังสือเนี่ยนะบ้างนะครับแล้วก็อุทิศกุศลให้กับตัวเองแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรรอบข้างทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับคุณเกรียงศักดิ์ลายเซ็นครับ
ทุก เอส เอ็ม เอส นะคะ คุณผู้ชมส่งเข้ามาอาจารย์จะวิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกันให้นะ
เนี่ยแหละฮะ
ส่วนใครได้ลายเซ็นแล้วก็กำกับบอกด้วยว่าได้ลายเซ็นแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณนเรนค่ะ สุขภาพไม่ดีต้องระวังโรคใดบ้าง แล้วก็มีกรรมอะไร
อ่า โรคหัวใจกับโรคความดันนะฮะมีปัญหาเรื่องระบบเลือดนะครับน้ำหล่อเลี้ยงนะทางด้านผิวหนังก็น้อยระวังผิวจะแห้งจะมีปัญเขาเรียกว่าสะเก็ดดาวอ่ะเขาเรียกสะเก็ดไหมสะเก็ดเงิน
อืม อืม
สะเก็ดดาวไม่ใช่
ที่มันจะแห้งๆขุยๆหน่อยอ่า
เออแห้งๆผิวจะแห้งว่าปกติเขาต้องระวังเรื่องนี้ด้วยกรรมพวกนี้เกิดขึ้นเพราะว่านะฮะเรานำสาธารณกุศลมาเป็นประโยชน์ตัวเองแล้วไม่ได้นะไม่ได้ชดใช้ฉะนั้นแล้วแนะนำนะชำระหนี้สงฆ์หนี้น้ำหนี้ค่าไฟต่างๆที่วัดวาอารามต่างๆหรือมูลนิธิองค์กรการกุศลแล้วก็จะดีนะครับคุณณ
คุณนเรนนะคะ
เรนลายเซ็นครับ
ส่วนวันนี้คุณผู้ชมที่ส่งเอสเอ็ม
ครับ
เอส เข้ามา สาม ท่านมีโอกาสลุ้นนะคะ ได้รับพระท่ากระดานจากท่านอธิการพยนต์เจ้าวาดวัดเขาน้อยด้วยเอส
ครับมาเลยฮะ
เอ็ม เอสต่อมาค่ะ คุณนภาพรเดือนนี้จะได้งานหรือเปล่าคะครู
ครับ
มีกรรมอะไรลายเซ็นได้แล้ว
อ่าเดือนนี้จะมีกรรมได้ไหมคือเอางี้แยกประเภทกรรมไปก่อนนะฮะสภาวะเดือนนี้ยังครับนะฮะจะมีลุ้นอีกทีหลังจากหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปประมาณสองสัปดาห์สองอาทิตย์นั่นเองก็พอดีอ่ะมีโอกาสมารอพระแล้วก็จะนะมีความสำเร็จไปนะครับนภากรหลายเส้นไม่มี
อืมหลังพิธีอ่า ได้แล้ว
ไม่ต้องเอาเพราะไม่มีจะให้แล้ว
ค่ะ นะ เอส เอ็ม เอส
คือได้รับไปแล้วเห็นไหมฮะ
ได้
ได้ลายเซ็นมาแล้วก็คิดดีทำดีปฏิบัติชอบแล้วก็มีเรื่องราวก็ถามกันเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ
ได้ค่ะ
พร้อมทั้งจะได้รับเอาไปทำพิธีกรรมในการเสริมธาตุเดือนธาตุในวันที่สี่ที่ห้าด้วยนะครับ
อืม เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ครับ
คุณวิภานันท์มีกรรมอะไรไหมคะ แล้วก็เหมาะกับอาชีพอะไร บูชาอะไรดี
นะครับวิภามันเนี่ยฮะเป็นนักต่อรองนะฮะเป็นนั่นด้านงานบุคคลจะดีบุคคลกับงานบัญชีเนี่ยมันใกล้เคียงจริงแต่ว่าลักษณะงานจะไม่ค่อยข้างเหมือนกันฉะนั้นแล้วความเป็นผู้นำของคุณมีพอสมควรแต่ในความกล้าแกร่งนะต้องยอมยับต้องยอมรับในเรื่องความละเอียดอ่อนในจิตใจเพราะณตอนนี้กรรมสภาวะเกิดขึ้นจะมีผลต่อเนื่องของผู้มีพระคุณนะฮะอะไรบ้างนะที่เป็นผู้มีคุณก็คือเรื่องของทรัพย์นะฮะพยายามเนี่ยเอาทรัพย์ส่วนหนึ่งสละทรัพย์ปัจจัยให้กับพ่อแม่บิดามารดาดูแลเลี้ยงดูท่านนะในยามชราหรือยามแก่และถ้าบูชาสการะขอพรบูชาศรีคณปติมหาเทพก็คือองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะครับจะสร้างกุศลผลบุญต่างๆก็จะสำเร็จนะฮะวิภานันท์ไลเซนครับ
มีส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาพร้อมเลยนะคะทุกรายชื่อทุก
อ่า ก็
เอส เอ็ม เอส นำเข้าร่วมพิธีแน่นอนนะคะ
เนี่ยฮะ ครับ
สี่และห้าธันวาคมนี้ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณปรีดาปวดหัวบ่อยอยากทราบว่ามีกรรมอะไรคะ
ปรีดา
แล้วก็จะมีโชคลาภหรือเปล่า
ทีนี้ทำทำกรรมกับเรื่องสัตว์น้ำนะครับอาจะเป็นการฆ่านะฮะไม่ถึงคืออาจจะทุบตีด้วยแต่ผลตรงนี้มันเป็นกรรมที่นะสะสมกันมาพอสมควรและทำไงให้ปล่อยนะฮะทานที่เกิดขึ้นในการทำทานด้วยการปล่อยชีวิตนะอภัยทานให้สัตว์ปล่อยในน้ำนะปลาในไหนปลาในที่เขาขังข้องขังกระมังไว้ที่จะต้องฆ่าก็คือปลาในตลาดนะฮะเจ็ดตัวนะทำอย่างนี้ข้างขึ้นสิบห้าค่ำอย่างต่อเนื่องสักสองข้างขึ้นข้างขึ้นสิบห้าค่ำนะฮะสิบห้าค่ำสองเดือนนั่นแหละแล้วโชคลาภก็จะมาบ้างเป็นระดับหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ จากคุณปรีดานะคะ คุณผู้ชมมีคำถามส่งเข้ามาได้โดยเฉพาะเรื่องของกรรมนะคะ
เนี่ยฮะ ครับ
ก็ใครที่มีความกังวลกันตามก็ส่งเข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์กัน
ถูกต้องครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณแม่บุญมีเป็นโรคผิวหนังแข็งเกิดจากกรรมอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็ขอการบรรเทากรรม
อ่า ได้เลยครับ อ่าบรรเทากรรมก็คือเอาบรรเทาก่อนเลย ในส่วนที่นะฟังดีๆนะฮะ ในส่วนที่เป็นพระพุทธบางครั้งเนี่ยเรามีโอกาสร่วมสร้างแล้วเสียดายคือทรัพย์เนี้ยแม่เนี่ยเขาทำไปแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่าตั้งใจแล้วทำไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเสียดายในทรัพย์ที่สละด้วยจาคะจิตใจของเราก็คือจาคะคือเสียสละไปแล้วเนี่ยด้วยดวงจิตดวงใจแล้วรู้สึกว่าเออให้ไปแล้วนะแทนที่จะจบไม่งั้นนะกลับมาพิจารณามันก็ยังไม่ไม่หมดถ้วนในเรื่องของการให้แล้วทีนี้สภาวะกรรมเกิดขึ้นอีกช่วงก็คือเหมือนเราไปบนบานบอกกล่าวกับพระพุทธเนี่ยนะฮะในการซ่อมในการทาสีในการดูแลองค์พระไม่ได้สร้างพระสภาวะกรรมทั้งๆที่มันเป็นกรรมที่เราต้องต้องเจอสภาวะกรรมใหญ่แล้วก็เอาบุญเราเนี่ยไปตั้งใจและเจตนานะด้วยการทำทานที่ยิ่งใหญ่ก็คือทำทานให้กับพระสงฆ์ให้กับวัดวารามต่างปรากฏว่าบุญนั้นไม่ได้ทำสภาวะกรรมมันก็เกิดขึ้นแนะนำนะครับทาสีพระนะปิดทองพระก็ได้นะครับวัดไหนก็ดีหรือบูรณะพระนะครับอย่างที่พี่สุเทพประยุมพิทักษ์เขาทำนะเขาก็จะมีเอาแผ่นทองเปลวไปบูรณะพระต่างๆอันนี้น่าชื่นชมนะฮะสุเทพนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้ลุยทำตลอดอย่างนั้นแหละท่านผู้ชมไปทำอย่างนั้นเลยและจะดีนะครับ
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ จ้าคุณแม่บุญม
ครับ คุณบีนะฮะ
ี
อ่านี่ฮะลายเซ็นนี้เลยครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณโสรตรีกรรมอะไรคะทำให้เป็นภูมิแพ้ไม่หายค่ะ
ครับ
ศิษย์มีครู
ต้องไปชัยภูมินะฮะจะได้ชนะครับ <laughs> ต้องไปทำบุญที่ชัยภูมิ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะแหมเป็นภูมิแพ้ก็คืออากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้เป็นแล้วเป็นเนี่ยนะต่อมทอนซิลก็จะมีปัญหาด้วยฉะนั้นแล้วระบบขับเคลื่อนก็ว่าตัวกรองในจมูกเราไม่ค่อยมีเขาไม่มีมีมีปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่องละอองฝนหรือแม้แต่อากาศเปลี่ยนแปลงหมอกเยอะเป็นครับ
<laughs>
พักผ่อนเยอะๆนะฮะรวมทั้งทานน้ำมากๆและที่สำคัญพยายามนะครับทำบุญสร้างกุศลด้วยการนะฮะเวลาไปโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะสละทรัพย์ปัจจัยดูแลพระสงฆ์องค์สามเณรหรือตึกพระอาพาธมีแทบทุกโรงพยาบาลมั้งนะฮะเราไปนะทำกุศลทำบุญซะแล้วจะดีนะครับโสรตีหลายเซนครับ
อืมค่ะ
โสรตีน่าจะได้แล้วนะศิษย์มีครูนะครับแหม
อ่ะได้แล้วล่ะค่ะศิษย์มีครูสปด้วยอ่า
คือจำได้นะฮะครับ
จ้ะ อ่า เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ครับอ่ามา
เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณพัชริน
ว่าอย่างไร
มีกรรมอะไรคะทำไมชีวิตไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นเลยแหละฮะพัชรินจริงๆแล้วมันก็ดีระดับหนึ่งนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยในการพื้นฐานของคุณนะจากชื่อเนี่ยเราเริ่มคิดดีก็ทำดีแล้วแล้วก็ประโยชน์เรื่องของกรรมธิสมาธิกรรมฐานเริ่มจะดีฉะนั้นแล้วพัชรินไม่ต้องกังวลนะฮะในสภาวะกรรมที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นตัวตัดรอนแต่เพียงแต่ว่าจิตใจเรามันตัดรอนตั้งแต่เบื้องต้นนะฮะแต่เราอยู่ในท่ามกลางที่มีการปฏิบัติดีคิดชอบแล้วก็นั่งกรรมฐานสมาธิช่วงนี้อยากให้นั่งกสิณไฟเตโชธาตุชีวิตจะรุ่งเรืองแต่ถ้ายังไม่ลงทะเบียนกิ้งก้างโทรเข้ามาไปนั่งกสิณไฟอนุญาตให้หนึ่งสิทธิ์นะครับ
จ้านะคุณพัชรินนะคะ
พัชริน ลายเซ็นนะครับ
ถ้าเดินทางไปเจอเจอกันได้ก็ สามสิบ พฤศจิกายนหนึ่งสิทธิ์นะคะ
ใช่เลยครับ
แจ้งกับทางทีมงานได้เลย
อ่าบอกว่าอาจารย์อนุญาตแล้วนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณผาสุก
ว่าอย่างไรครับ
หนี้สินเยอะค่ะ มีกรรมอะไรแก้ยังไงทุกข์มาก
นะครับทุกมากเลยนะครับทุกมากพยายามนะฮะพยายามจิตเราเนี่ยต้องยกระดับจิตสูงขึ้นด้วยสมาธิกรรมฐานกรรมฐานสมาธิเนี่ยเป็นบุญนะที่สูงสุดด้วยการปฏิบัตินะฮะเป็นการเรียกว่าการปฏิบัตินะโดยไม่ใช้สิ่งของถ้าเป็นสิ่งของถวายก็เป็นอามิสบูชานะแต่ถ้าการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้ายกย่องนะครับฉะนั้นสภาวะนี่เยอะเราต้องตั้งกรรมฐานและพิจารณาสภาวะร่างกายเรือนร่างสังขารให้เป็นอารมณ์แล้วก็พยายามแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคาบเกี่ยวในเรื่องทรัพย์เจ้าหนี้เจ้าสินแล้วก็จะทุเลากรรมได้เยอะแนะนำนะครับรับซีดีนะฮะไปแล้วกันนะครับคุณผาสุขครับ
แล้วก็บอกค่ะ นะคุณผาสุกเนาะแจ้งกับทางทีมงานนะคะ เดี๋ยวได้รับซีดีกสิณไฟ
ใช่แล้วครับ
และนั่งปฏิบัติกัน
เอ๊ะพระแจกหรือยัง
ยังไม่เริ่มนะคะอาจารย์
ยังเลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> บอกท่านผู้ชมเอ๊ะวันนี้อาจารย์แจกช้าเพราะว่าวันนี้มีระยะอ่ามีเวลาเยอะนะครับจะได้อ่าได้ตอบกันเยอะด้วยนะฮะหลายคนส่งเข้ามาแล้วไม่มีโอกาสได้ตอบก็จะเสียใจยิ่งตอบเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีใจเท่านั้นนะครับ
นี่ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
อาแจกท่านนี้เลยครับ
อ้าวคุณผาสุกเลยเหรอคะ
อ้าวนะครับท่านนี้เลย
เอส เอ็ม เอส ต่อมาเลยนะคะอ่ะ
เห็นไหมล่ะ ปุ๊บปั๊บแจกเลย
อ้าวนะคุณ
ครับ
คุณปัณรสอยากให้อยากให้การทำงานราบรื่นไม่มีปัญหาและถามว่ามีกรรมอะไร
เอ่อการงานที่ราบรื่นแน่นอนนะฮะในสภาวะคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคตั้งแต่เพื่อนร่วมงานยันผู้บริหารเลยครับฉะนั้นแล้วสภาวะกรรมมีไหมมีกรรมพวกนี้เกิดขึ้นเรื่องของเสบียงบุญเริ่มชะลอตัวลงฉะนั้นแล้วตักตวงด้วยการไปเจริญนะเจริญสมาธิกรรมฐานแล้วก็หมั่นถือศีลแปดมากขึ้นนะครับเราห่างไปเยอะฉะนั้นปัญญรสนะครับต้องทำซะและสภาวะกรรมที่เราแล้วก็ทำบุญแล้วนะใช้พระคาถานี้อุทิศกุศลให้กับตัวเองอหังสุกโตโหมินะจะเป็นกรรมฐานก็ดีจะเป็นการศีลแปดถือศีลแปดก็ได้ลองทำอย่างนี้ดูแล้วผลดีจะตามมานะปัญญรสนักเรียนครับ
คุณปัณรสนั่นเองนะคะ
ชื่อเด่นชื่อสวยลายเซ็นก็ต้องดีด้วยนะครับจะได้เป็นการเสริมธาตุทั้งสี่ให้เกิดขึ้นในชื่อของท่านครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณชวนชม
คุณ ครับ
มีกรรมอะไรคะชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนแล้วก็มีเทพองค์ใดคุ้มครอง
มีเทพปัญญา
อืม
ปัญญาเทพไง
ค่ะ
นะครับอ่ะ
นามสกุลก็เลยอ่ะ
นะคุณอาชวนชมฟังดีๆนะครับว่าสภาวะกรรมที่รุ่มรุ่มร้อนๆนะฮะตัดตัดรอนเรื่องการการเงินตัดรอนเรื่องของบริวารเราไม่เคยนะฮะสร้างบุญเนี่ยนะเวลาก็ทำบุญแล้วบางทีไม่อนุโมทนาบุญด้วยการอนุโมทนาบุญทำให้นารมหายใจหอมเป็นที่รักกับหมู่เหล่าเทวดาทั้งหลายทีนี้บอกเขาทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยพยายามอนุโมทนาบุญแล้วก็รวมถึงเวลาจะกรวดน้ำนะพระให้พรยะถาแล้วพอให้พรแล้วปุ๊บเนี่ยเราพยายามกรวดน้ำแล้วก็มีโอกาสอะเอาน้ำเนี่ยที่หยาดจากมือเราเนี่ยเอาไปเทด้วยตัวเองจะไปฝากคนอื่นเขา
อืม อืม
จิตเราเนี่ยก็จะผูกพันกับแม่ธรณีธรณีจะได้เปิดทางเปิดที่ให้เราเพราะภพภูมิของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอยากได้กินได้อยู่แต่เผอิญเทวดาเนี่ยปกปักรักษาเราเขาได้แต่มนุษย์นะมนุษย์ที่ต่ำกว่าเขาไม่ได้กินฉะนั้นควรกรวดน้ำให้หมู่เหล่าสัมภเวสีผีพิญาตด้วยนะครับลองทำดูชวนชมแล้วจะดี
จ้ะ
กรวดน้ำแล้วก็ไปเทด้วยตัวเองนะฮะ
อืมทำด้วยตัวเองดีที่สุด
สมัยก่อนก็บอกไม่มีน้ำกรวดนะฮะกรวดน้ำแห้งก็ได้แต่ถ้ามีนะให้ทำอย่างนั้นเป็นการนะถือว่าเคล็ดก็ไม่เคล็ดแต่เป็นการตั้งใจที่ดีแล้วก็นะไปเทไว้ต้นไม้ใหญ่นะที่มีธรณีใหญ่นะครับอ่ะ
อืม คุณชวนชมนะคะลายเซ็นค่ะ
ลายเส้นครับ
ตอนนี้พระท่ากระดานที่อาจารย์มอบให้นี่ยังเหลืออีกสองท่านด้วยกันยังลุ้นได้อยู่นะคะวันนี้มีเวลาในการส่ง
อ่าครับผม
เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกันได้ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
จากท่านนี้เลยครับคุณอารีรัตน์นะครับ
คุณอารีรัตน์มีโรคเกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็โชคลาภ
อาริสีดวง
ไม่ค่อยมีโชคลาภแล้วก็เป็นฤทธิ์สีดวงด้วยมีกรรมอะไร
นะครับ ลำไส้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นนะฮะสองส่วนในการส่วนปลายและก็ส่วนด้านบนด้วยการขับถ่ายนะลำไส้ใหญ่มีปัญหาเป็นแผลในกระเพาะอาหารด้วยโรคพวกนี้นะฮะเวลาการกินฮะแก๊สมันจะตีขึ้นนะฮะเหมือนกับว่าเราเองเนี่ยคร่ำเครียดเยอะฉะนั้นแล้วมันเป็นการสะสมในเรื่องดวงจิตที่ความคร่ำเครียดเนี่ยฮะเป็นสภาวะอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆแล้วความตึงเครียดปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้กรดมันเยอะฉะนั้นนั่งกรรมฐานสมาธิด้วยกสิณไฟเตโชธาช่วยได้อยากให้มานั่งด้วยนะครับฉะนั้นให้อีกหนึ่งสิทธิ์แล้วกันเพราะว่าถ้านั่งนั่งเยอะนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีสมาธิไม่ได้มีการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกกรดมันก็เยอะขึ้นนะครับอาหารก็ไม่ค่อยย่อยจะเป็นปัญหาอารีรัตน์หลายเส้นครับ
อืม คุณอารีรัตน์นะคะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่ได้รับในส่วนของลายเซ็นหรือว่าวัตถุมงคลเองก็ตามรบกวนเขียนจดหมายแนบซองเปล่าติดสแตมป์จ่าหน้าซองถึงตัวเองกลับมาที่รายการด้วยนะคะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณจิรภา มีกรรมกับสามี
ครับ
ความรักก็ย่ำแย่ลงทุกวัน
มีปะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีนะไม่ไม่มีสามีคือกรรมเนี่ยนะว่าอะไรก็ตามผมพูดเสมอว่าอะไรที่เป็นคู่สามีย่อมเสมอเหมือนกันธรรมะเสมอเหมือนนะครับเมตตาเสมอเหมือนนะครับแล้วก็เป็นปิยวาจาที่เสมอเหมือนแต่บางคนมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยรักสามเดือน
อืม ค่ะ
รักดีแต่พอเดือนที่สี่รักร้ายรักร้าวร้อนลานเลิกลา
อืม ไม่เอาอา
<laughs> นะครับเป็นอย่างนั้นทีนี้คู่นี้มีโอกาสเลิกลาสูงนะฉะนั้นห่างกันสักนิดนะครับห่วงกันสักหน่อยด้วยการใช้สภาวะเรื่องของกรรมที่ดีปิยวาจาที่ใช้ควรใช้อย่างต่อเนื่องปิยวาจาคืออะไรคำพูดที่ดีนะแล้วอะไรอย่าไปรื้อฟื้นเขาผู้ชายก็ไม่ชอบผู้หญิงที่เก่งฝ่าเพราะอะไรเพราะเวลาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วความเป็นผู้นำผู้ชายยังมีอยู่
อืม อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามบางทียอมโง่ให้เป็นโง่ไม่แบบโง่ไม่รู้โง่ดักดานไม่ใช่แต่อะไรไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดเรานะฮะคุณจิรภาเนี่ยเวลารื้อฟื้นของเก่าบ่อยๆนะฮะปล่อยวางปล่อยว่างปล่อยเว้นอะไรลืมได้ก็ลืมนะอย่าไปจำนะ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมประมาณนั้นแหละฮะ
ได้อะคุณจิรภา ลายเซ็นนะคะ
ใช่ วันนี้ละเอียดนะฮะเรื่องราวเพราะว่าสภาวะกรรมก็ต้องสอนไปด้วยในฐานะครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่จะนำสิ่งดีๆมาให้ให้ท่านลุล่วงไปด้วยดีในชีวิตครอบครัวนะครับ
จ้ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่
คุณอิทธิกรอนาคตเป็นยังไงบ้าง
อ่า
มีกรรมอะไร แล้วขอลายเซ็นค่ะ
อ่าได้ครับอ่าอะไรอิทธิกรนะฮะสภาวะกรรมก็ยังสร้างกรรมดีอยู่นะฮะในสภาวะกรรมดียังส่งเสริมคนดีฉะนั้นวันนี้เราเริ่มต้นวันพุธนะฮะก็คืออาจจะเกิดวันพุธนั่นแหละเริ่มต้นดีพฤหัสก็ย่อมดีด้วยแต่ถ้าวันพุธทำไม่ดีพฤหัสแน่นอนนะฮะถ้ากรรมในเวรมาเยอะแน่ฉะนั้นอนาคตดีครับอนาคตจะได้การค้ำชูจากผู้ใหญ่คนรอบข้างกรรมพวกนี้ระวังอย่างเดียวเรื่องอะไรไหมฮะเรื่องของฟังดีๆนะฮะเรื่องของสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ในบ้านนะครับมดมดปวกหรือแม้แต่แมลงต่างๆพยายามใช้วิธีปัดเป่านะฮะกวาดลงพื้นนะฮะอย่าไปใช้ยาฆ่าแมลงต่างเพราะกรรมพวกนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเราไปทำสัตว์เล็กๆแล้วสะสมแค่นั้นเองนะที่จะเกิดขึ้นก็ให้ระวังนะไม่ใช่เป็นกรรมใหญ่หรอกแต่ว่าถ้าเราระวังจิตเราทุกๆอย่างแม้แต่มดนะฮะตกในน้ำตั๊กแตนตัวหนึ่งตกในน้ำเราฝึกเอานะเอามือไปช้อนขึ้นมาคือเมตตาเนี่ยมันทำได้ทุกเวลาแล้วก็กรรมก็ทำได้ทุกเวลาบางทีเห็นมดไปขยี้แล้ว
อืม อืม อืม
นะฮะยุงเนี่ยมันกัดได้ปล่อยไปไปเจอเป็นเลือดแล้วนะดูดเลือดไปไปตบเปี้ยสบายใจไม่ได้อะไร
อืม
สร้างกรรมในจิตใจแต่มันเป็นกรรมที่สะสมนะครับ อิทธิกรลายเซ็นครับ
ลายเซ็นนะคะ คุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องกรรมนะ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวกันได้นะคะวันนี้ละเอียดแล้วก็เข้มข้นจริงๆเข้มข้นเลยค่ะ
ครับผม เข้มข้นไหม ยิ่งกว่านมข้นหวานอีกนะฮะครับ <laughs> มา
ค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสันติมีกรรมอะไร ชีวิตมีแต่ เรื่องด่าทะเลาะอยู่บ่อยๆ
กับกับใครล่ะครับ <laughs> ไม่กล้าบอกเอาสันติฟังนะสันติในการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยยิ่งเราอ่าเขาว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะฮะยิ่งโกรธยิ่งบ้า
อืม
นะฉะนั้นแล้วพยายามเนี่ยสภาวะเรื่องเรือนร่างเรา บางครั้งเนี่ยอารมณ์โกรธจะทำให้นะถ้าทำบุญอยู่นะภพภูมิเกิดขึ้นมาเป็นยักษ์เลยยักษ์ที่รวยนะรูปร่างอ่ารูปร่างไม่สวยแต่รวยทรัพย์เขาไม่เอาอาจจะขี้เหร่นะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแผ่เมตตาเยอะๆนะฮะเราผ่อนคลายมากๆเนี่ยปล่อยมันไปเป็นเรื่องของธรรมดาของสัตว์โลกถ้าสิ่งต่างๆเนี้ยพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาไปซะมันก็ไม่รู้สึกว่าด่าเขาทะเลาะเขาคนที่เขาด่าเราแสดงว่าเขาเห็นคุณค่าของเราดีกว่าเขา
อืม อืม
ใช่ไหม
อืมค่ะ
อย่างนั้นน้ำมวยเนี่ยถ้าดีอาจารย์ก็จะไม่ด่าแต่ถ้ามั่วๆดีอาจารย์อิจฉาแล้วนะมันเป็นอย่างนี้ก็ไปด่าเขาทับถมเขากรรมพวกนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นถ้าเราหยุดกรรมนั้นได้ครับบอกว่านะแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
อืม ใช่
แต่จริงๆแพ้เป็นพระชนะก็เป็น
อืม ก็เป็นเหมือนกัน
บางทีชนะอาจจะเป็นมารแต่ถ้าแพ้เป็นสมภารก็ได้เพราะเราการให้ต่างๆการอภัยประทานทั้งปวงเป็นทานที่สูงสุดในโลกนะครับผมจะให้อย่างนี้นั้นสันติอภัยทานเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม อา
ด่าไปก็เท่านั้นแหละฮะไม่เจ็บหรอก
ค่ะ
นะพัติมายังรากินคนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทา
ปล่อย ๆ อืมอา
นะครับ
คุณสันติคม
คมไหมคมไหมบาดมือไหม
กริบเลยค่ะอาจารย์วันนี้
มา
<chuckles>
นะฮะคมเหมือนกริดในวันนี้นะครับอ่ะ
คุณ คุณสันตินี่เอง
สันติลายเซ็นนะฮะ สบายๆท่านผู้ชมนะครับเป็นรายการที่ส่งเสริมมูลค่าเพิ่มในสังคมไทยด้วยนะธรรมะดีๆนี่เองครับ
ใช่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าช่วงหน้าค่ะยังสามารถส่งเรื่องราวเข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์หรือว่าออกแบบลายเซ็นกันได้
ครับ ครับ
รวมไปถึงนะคะ วันนี้พระท่ากระดานยังเหลืออีกหนึ่งท่าน
อ่าใครผู้โชคดี
ที่อาจารย์จะมอบให้ยังมีเวลาอยู่ค่ะ
ครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วใครอยากจะนำรายชื่อเข้าร่วมพิธีกันก็พิมพ์ เอช เจ ตามด้วยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงชื่อครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะ หรือว่าคนที่เรารักก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก นั่นเอง ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ